วันนี้มินมินตันจะเปิด เปิดอะไรนะข้างในอะมามาสั่งอะไรมาให้นะ โหถือเองเลย มินตันบอกว่าเดี๋ยวช่วย
ว้าว
ว้าวใช่ไหม
Big
ว้าว
Two.
อืม ไป เดินเข้าบ้านไปเปิดที่บ้านเลย อุ้ยอุ้ยไปเร็วเร็วเร็ว โฉ
No.
อืม โอ้ยเก่งจังเลย แล้วขอบคุณครับยัง บัวใช่ไหม
Aka.
ครับ เอาดูดิ
Aka.
ครับ เอาแกะดิ
Yeah.
อืมแกะได้ไหม อ่า มีกล่องด้วย
Yeah. Yeah.
อ่าแกะ
ทีละกล่องทีละกล่องลูก
Yeah.
แกะนี้ก่อน แกะนี้ก่อน แกะได้ไหมแฟนตา
Wow.
อุ้ยมีอะไรเนี่ย
Yeah.
โอ้ โอ้ย ดูดิหวีท่าป๊าป๊า โอ้
หมี
หมี โอ
Oi.
้ ว้าว ตอนถือดิ ว้าว
Okay.
มาดูนี่ก่อนดินี่
อันนี้อะไรไดโน
เท่ามินตันเลย
ไดโนพาร์ค
ไดโนเสาร์ เอาไหม
Da.
ทำไงก่อน
Aka.
ขอบคุณครับมามา
Aka.
ครับ
Mama.
ครับ
Kid.
โซ มีด้วยแบบนั้นมีละ
Oga.
โอเค
Eta.
แอตา โอ้ในนี้มีอะไรนะ
Kaza.
เออมีอะไรนะมามาแกะนะ
Wow.
มามาแกะให้น้องนะ
Wow.
ว้าวอ่ะเปิดเปิดนี่ก่อน
Okay. Boop.
เปิดนี่ดึงนี่ดิ ดึง
Wow.
ยังไม่ทันได้ดู ว้าวแล้วโว้ มีอะไรบ้างนี่มาดู
Hit, hit.
เผ็ดอันนี้มันเผ็ดไหนวีซ่าปะปะ วีซ่าปะปะ
E.
กิน
ขอบคุณครับ
Hit, hit,
อันนี้
hit,
เฮ้ย
hit, hit,
อันนี้อันนี้ล่ะ
hit, hit.
เต้าหู้
อ๋อ
Hamburger.
อ๋อ เฮ้ย เฮ้ย วีซ่าปะปะ
Aka.
ไหนเอาให้กล้องดูเลยลูก
อืม
หันหันฝั่งนี้มา
Aka.
โอ้อันนี้มาล่ามาหมา หมาล่าของหมาหมา
มามามา
แต่อันนี้เขาอันนี้มันเผ็ดอันนี้ของหมาหมามันเผ็ด โอ้
ว้าว
ซื้อเป็นแบบว่า บาร์บีคิวนะ
เอ้ย
แบบเป็นเวก
ว้าว้
เอ ยดูอันนี้อะไร เจลลี่
อ๋อแบบเป็นไม้ๆแบบนี้พี่ติเอามาให้กินเนี่ย
นี่
อร่อยไหม
ก็อร่อยดิ
เขาไม่เคยชิม เป็นเวกเต้าหู้ป่ะไม่รู้อะไร ดี
ว้าว
ว้าววีท่าปะป๊า
ไหนโชว์กล้องสิลูกโชว์กล้องสิ
กา
โชว์โชว์
อากา
ขอบคุณครับบาชูกู
โอ้โหขอบคุณครับอืม
แล้วอันนี้อันนี้กินไหมเนี่ยเจลลี่เนี่ย
เก
แกะ
เก
แก่เลยเหรอ
แกะเลยเหรอ เดี๋ยวค่อยแกะ มีบวย <laughs> บวยเค็ม
อี
อิ๋วอะไรนี่เวลากินชื่นใจ ดูดูดู
อากา
นี่ด้วยโอ้โหมาชูกูด
อากา
ขอบคุณครับยัง โอ้มีอะไรอีก
โอ โอเดกา
อดิกายอแวนตาแวนตา
อากา
ตาแล้วอันนี้อะไรอีกเนี่ย มีอีกใช่ไหมเนี่ยเจลลี่อ่ะเยอะเลย
อา กา เจ
เจลลี่
ไหนดู
โอ้ย
เจ
เจลลี่มีกี่อันฮุมังอะเจลลี่
เจ
ไอ้นี่ไม่ใช่เออนี่ขนม
ยู
เธอจะกินนี้เหรอ
จี
อันนี้ต้องแช่ฟรีซหรือเปล่า
จี
มามาคิดว่านะ
ไม่
ไม่ต้องหรอ
จี
แล้วคอมมิตัน
จี
หมดแล้วเนี่ย
สาหร่าย
ยู
ยูอะไรล่ะนี่เธอก็กิน
ปูไทย
โอ
ปูไทย
จี
โอ้ สี่ห่อ อุ้ยมีขนมเต็มเลยดู ว้าว ว้าวทำยังไงก่อนเร็ว ทำของทำมาหมีหรือยังหมามีสั่งมาให้เนี่ย
อากา
เป็นพันเลยแค่เนี้ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับกันแล้วขอบคุณครับสวยๆแล้ว
แค่เนี้ยเป็นพันเลย ทำไง จะทำยังไง มันต้องวีซ่า
กา
ขอบคุณครับ
กา
อ่า
เจ
มันจะแกะอันนี้ก่อนนะ
<laughs> มินตอนจะแกะแล้วโอ้ยเอาแกะ
อันนี้มันต้องแช่โอ้ไม่ต้อง มันเป็นเจลลี่ แช่เย็นๆก่อนไหม
ก็ได้นี่
วีซ่าป๊าป๊า ซื้อขนมให้ลูกนะ ตอนนี้ของแม่เนี่ยหมาล่า <laughs> หมดนี่เป็นพัน เขาซื้อบวยมาให้ตัวเองแล้ว
อืม
ไปกระปุกน้อย น่ารักน่ารัก ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย มินตันขอบคุณครับมามายัง
Bye bye.
ขอบคุณครับเออ
Mama.
ขอบคุณครับยัง
Aga.
ขอบคุณครับขอบคุณครับมามา มินตันจะกินเจลลี่แหละ
Oh.
ว้าว
Kika.
อ๋อ อืม